สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณ Kru Jiraporn โอภาสพนุเมธนะคะ หรือว่าคุณครูจินั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่เจอกันหนึ่งอาทิตย์ เด็กๆได้ไปเคลียร์งานกันแล้วใช่ไหมคะอ่าไม่ว่าจะเป็นของวิชาคุณครูจิ หรือว่าวิชาคุณครูท่านอื่นนะคะ ถ้าเคลียร์ไม่ทันก็ทยอยทำนะลูกนะ ไม่เป็นไรครูจิเข้าใจอ่าทีนี้ครูจิก่อนที่จะไปเรียนอ่ะครูจิจะบอกว่าเราจะจบหน่วยเรียนที่หนึ่งกันแล้วนะคะ เราจะขึ้นหน่วยเรียนใหม่แล้ว หน่วยเรียนที่หนึ่งของเราก็คืองานบ้านคุณครูจิจะจบแล้วนะคะอ่าเด็กๆทำใบงานไปได้เลยนะคะ ลูกในใบงานที่แปะทำได้เลยนะคะอ่าเป็นประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมทำไปได้เลยอ่าครูจิจะอธิบายวิธีการส่งงานของคุณครูก่อนเลย วิชาของคุณครูคุณครูจิจะให้ คิว อาร์ code กับ คุณครูประจำชั้นไปแล้วนะคะ ให้เข้าไปในไลน์กลุ่มของวิชาการงานอาชีพนะคะ เข้าไปได้เลยอ่าท่านไหนนักเรียนคนไหนยังไม่ได้เข้านะคะ ก็สามารถเข้าได้ เดี๋ยวคุณครูจิจะอ่าแปะลิงก์ไว้ให้หลังท้ายคลิปอ่าไม่ใช่แปะลิงก์ เดี๋ยวคุณครูจิจะ แปะ คิว อาร์ code ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ให้ดูห้องให้ดีนะคะ เข้าตามห้องของนักเรียนนะลูกนะอ่าพอเข้าไปแล้วนะคะ ในอ่าในกลุ่มเรานะคะ จะมีอัลบั้มอยู่นะคะ เด็กๆนะคะ เข้าไปในอัลบั้มแล้วก็เลื่อนหาเลขที่ชื่อของตนเองนะคะ ไม่ต้องสร้างอัลบั้มใหม่นะคะ คุณครูสร้างไว้ให้แล้วนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองบางท่านที่ไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยวครูจิจะอธิบายวิธีการเข้าเข้ายังไงนะคะอ่ะ ก่อนที่จะไปอธิอธิบายวิธีการเข้านะคะ ครูจิวันนี้จะมาแจ้งว่างานของคุณครูนะคะ มีอะไรบ้าง ใบงานครูจิได้ ส่งไปในอัลบั้มของครูจิในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ ว่ามีใบงานอะไรบ้าง ส่วนวันนี้ครูจิจะมาบอกว่างานสิบคะแนน ฟังดีๆนะคะ งานสิบคะแนน สิบคะแนนนะคะ นอกเหนือจากใบงานนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ งานสิบคะแนนก็คืองานที่คุณครูจิ เคยให้เด็กๆทำแล้วนะคะ เป็นชิ้นแรกๆเลยนะคะ ก็คือกระบวนการทำงาน บ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ เด็กๆสามารถเลือกทำอะไรก็ได้นะคะ อ่ะครูจิอนุโลมให้นะคะ ให้เขียนกระบวนการ แต่ครูจิอนุโลมให้อ่ะบางคนก็ทำมาแล้วส่งมาแล้วก็สบายไปเนาะอ่ะบางท่านบางคนยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ส่งมา เริ่มทำได้นะคะ ก็คือ ทำอะไรได้บ้าง กวาดบ้านถูบ้าน หุงข้าว ล้างจาน ซักผ้า ตากผ้า พับผ้า ได้หมดค่ะ เป็นกระบวนการทำงานนะคะ อ่า ถ้าอธิบายมาก็ยิ่งดีค่ะ ลงในสมุดก็ได้ อัดคลิปวิดีโอก็ได้ค่ะ ถ่ายภาพลงอัลบั้มก็ได้นะคะ วิธีไหนก็ได้ที่จะส่งคุณครู คุณครูอนุโลมให้ได้หมดเลยนะคะ สิบคะแนนนะคะลูก ครูจิจะให้เต็มๆเลย สิบคะแนนเพื่อช่วยนะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ กระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือ ใครคะ ช่วยเหลือตนเองนะคะ เป็นงานบ้านนะ อ่า โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ วิธีการส่งงานในอัลบั้มนะคะ ค่ะ วิธีการลงรูปในอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจิจะแนะนำให้นะคะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ ตรงนี้เลย เรามาที่ในไลน์กลุ่มของเรานะคะ ไปที่ขีดสามขีดตรงนี้นะคะ กดลงเข้าไปเลยค่ะ อ่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีรูปอัลบั้มและก็โน้ตค่ะ เราจะใส่ไปที่อัลบั้มนะคะ กดเข้าไปที่อัลบั้มนะคะ ค่ะ แล้วก็ของใครที่อัปเดตล่าสุดก็คือเพิ่มเป็นคนล่าสุดจะขึ้นมาให้เห็นก่อน อันนี้คือเลขที่ ยี่สิบ นะคะ คุณแม่หรือว่านักเรียนนะคะ สามารถเลื่อนค่ะ เลื่อนหาเลขที่ของตนเองนะคะ เลื่อนหานะคะ อันนี้นะคะ เลื่อนหาอย่างนี้ได้เลยค่ะ อ่า เลื่อนหานะคะ เพราะว่าบางท่านทำอัลบั้ม อ่า ยังไม่คล่องนะคะ คุณครูจิก็เลยทำไว้ให้ อันนี้คืออัลบั้มของคุณครูนะคะ ผู้ปกครองสามารถหรือนักเรียนนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ว่ามีงานอะไรบ้าง มีวิธีการส่งงานแล้วก็มีใบงานอยู่ในนี้นะคะ กดเข้าไปดูได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะเลื่อนไปหาเลขที่ที่คุณครูต้องการจะเพิ่มให้นะคะ อ่า แค่นี้คุณผู้ปกครองบางท่านก็เก่งมากเลยนะคะ อายุบางท่านก็อายุเป็นคุณตาคุณยาย เก่งมากแล้วค่ะ อ่า เนี่ยนะคะ คุณครูจะเพิ่มไปในเลขที่ สิบแปด นะคะ อ่า ครูจิทำอัลบั้มแบบนี้ไว้ให้ กดเข้าไปที่รูปได้เลยค่ะ จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ไปที่บวกค่ะ กดที่บวกเลยนะคะ ทำไมถึงกดบวก เพราะว่าเราต้องการเพิ่มภาพนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยค่ะ จะมีภาพให้เพิ่ม กดเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะเพิ่มรูปไหน ครูจิขออนุญาตมาเลือกนะคะ คุณครูจิกดเลือกแล้วนะคะ นี่นะคะ กดเลือกไปแล้ว เอาละค่ะ พอครูจิเลือกแล้ว ครูจิไปที่ ถัดต่อไปนะคะ ตรงนี้กดเลย อ่ะ จะขึ้นมาแบบนี้และข้างบนนะคะ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ อ่า ตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะคะ กำลังเพิ่มรูปลงไปในอัลบั้มอยู่ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรากลับมาดูนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ กลับมาดู ขึ้นให้แล้วค่ะ นะคะ ถ้าต่อไปเราจะต้องส่งงานแบบคลิป เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแบบคลิปด้วยนะคะ ก็คือแบบวิดีโอนะคะ ความยาวไม่เกินห้านาทีนะคะ อ่า นี่นะคะ กดไปที่ขีดสามขีด ไปที่โน้ตค่ะ แล้วก็มาที่บวกนะคะ แล้วก็ไปที่โพสต์ค่ะ ทีนี้เลือกหาได้เลยค่ะ หาวิดีโอนะคะ ตรงไหนที่เป็นวิดีโอก็กดแล้วก็บวกเพิ่มไปเหมือนเดิมรออัปโหลดเช่นเดียวกันค่ะ ป้องกันการหมดอายุการเปิดดูไม่ได้นะคะครูจิจะได้กลับมาทวนดูคะแนนนะคะ เพราะว่ามีหลายห้องมากเลยค่ะตอนนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ลองฝึกทำกันดูนะคะลูก อ่า ลองฝึกทำกันดูนะ เอาละค่ะ นักเรียนคนไหนที่ส่งงานคุณครูแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปอ่านนะคะ เพื่อที่จะมาเรียนกันในชั่วโมงต่อไปนะ ไปอ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะ อ่า เป็นพื้นฐานมาก่อน แล้วเดี๋ยวคุณครูจิจะมาสอนและมอบหมายงานต่อไป สำหรับวันนี้นะคะ ครูจิจะให้คนที่ยังไม่ได้ส่งงานคุณครูนะคะ ไปเคลียร์งานก่อน เคลียร์งาน สิบ คะแนนนะคะ เคลียร์งาน สิบ คะแนน ก็คือกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือใครนะคะ ตนเอง เป็นงานบ้านนะคะ ทบทวนให้อีกรอบนึง ทำใส่แปะในสมุดก็ได้นะคะ กระบวนการนะคะ มีวิธีขั้นตอนมาก็ได้ แล้วก็อนุโลมให้ส่งเป็นคลิปก็ได้ค่ะ ถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพลงในอัลบั้มในกลุ่มไลน์นะคะ หรือวาดภาพนะคะ ก็ได้ค่ะนะคะ ส่งมาเนาะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจินะคะ จะอธิบายในท้ายคลิปให้นะคะ รวมทั้ง คิว อาร์ Code ที่คุณครูจิแจ้งไว้แล้วนะคะ ให้เด็กๆไปดูนะคะว่ามีท่านไหนที่ยังไม่เข้านะคะ สแกนแล้วก็เข้าไปตามห้องของนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจิก็ขอจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ใน หน่วยเรียนใหม่นะคะวันนี้บ๊ายบาย